เดี๋ยวผมไปถ่ายทางพี่
บ้านหวังว่าออกจากบ้านนี้
พ่อว่าติดพ่ออยากไอเด้อพ่อบ่บ่แตกนี่
พอเป็นแชมป์เก่าดิ
แชมป์บันเมืองทองนะครับโซบานแห
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
มาลงมาอีกเนี่ยอย่าไปอีกเลยอย่าตับตับหมดละ
แชมป์บันเมืองทองนะครับโซบานแห บาทเดียวไม่เหลียวแล โอ้
เออคืออยู่
แชมป์เก่า
คือมาเตียน
ถึงอยู่ถึงอยู่นี่ดึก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 นี่ ทำท่าไป
บาทเดียวเรื่องพญทินแชมป์บันเมืองทอง
ว้า
เอาไหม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 
คือเป็นที่ มันมากินห้ำสิ
แชมป์บันเมืองทองเดี๋ยวปลาสลิดด้วยครับผม ไม่พอจะโบกสามสิบเนี่ย
โอ้ยบวกสามสิบทีนึงก่อนดิ
โอ้ บักขวดนี้เราวันนี้ขวดน้อยเบิดเราได้ดึกบักขวดนี้ได้ป่ะนี่
ไทยไทยเหรอ
ลาบปลาขาวลาบปลาขาวครับฝีมือพ่อใหญ่โวนะครับ
ใส่ดีข้าว
โบกสามสิบนะครับข้าวปลาพะนะ
ก็ตัวหาบ่าวโจร
โทรหาเนี่ยพ่อ
บาวโจว่าถาเรื่องงาน
ตัวอยู่พะนะ เดี๋ยวออกไม่หรอกพะนะ เดี๋ยวอีโทรไปเขียวอีกรอบ
คือว่ามันจะได้กินอันผูกแขนอัน ไอ้ตัวไงตัว
โอ้
ถามว่าผู้ไปน้ำกันเมียง
ผมว่ายากอยู่เด้วยครับนี่ผูกแขนนี่
จะได้กินเนาะ คนน้ำเขาอยู่นี่เพื่อนมันจะ
วิธีการแล่ เนื้อปลาขาวนะครับ ของพ่อยี่โว
เงินเผาไป
จะมีโอกาส ตรวจเดียวดิ
นี่ตุ่มเลย
ย่างปลาเด้อครับเด้อ
นี่กันลูกอุ้มลูกอุ้ม
ตึกเดวังหันนี่ละ ติดดังปลาติดดัง
ยกเราอีกบงเนาะ
เหลือเบิดแล้วว่าแม่นสิ
เอาโอ้ยแห้งก็ดู หมูกันมานะโอ้
อายุน้ำพอทิ้งคนละมาอยู่บ้านนอกอยู่เด็กน้อยบ้านนอก ไม่ใช่กูหัว
ฝ่ามาเด้อปลาหลุดด่างก่อนเด้อ ดูนะครับด่างแรกหลายตัวแล้ว มาเบิ้งตาด่างที่สองมาเบิ้งด่างที่สอง โอ้เห็นว่าไหนนะโอ้ไงอ่ะ โอ้ บ่ต้องตึกยากบ่ต้องตึกยาก โอ้เต็มด่างแล้ว พูดนะ พูดนะ